โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน yugioh
ครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นคู่หูใหม่ ต่อจากคลิปไปแล้วเป็นคู่หู นักตัดมือ ผมอีกกับ เด็กอะไรนะครับ เด็กอะไรฮะ
อ่าแบ็คโรดครับผมไอ้อะไรวะ
แบ็คโรดอะไรวะเลยอันนี้เราเล่นอะไรครับเนี่ยแบ็คโรดดากอนนะ
ใช่ครับผมแบ็คโรด
ครับจบเพลงครับไม่มีตัวเล่น
เรียกว่าต่อยศัตรูก่อน
ใช่ใช่เราต่อให้เขาก่อน
เขาตีมาไม่ตายเออตีของพอเออ
ไม่ครับ อะไรครับเนี่ยจะมาเตะบอลอะไรแถวนี้
สเตเดียมนะ
ฮะ ใช้เลือกใช่
เรียกท่านเทพองค์
กล้องมันจะมาแข่งรถแล้ว
หนาไหน บึ้นแล้วบึ้นแล้ว
บึ้นเลยบึ้นเลย
แบบเบิ่มเบิ่มเลยนะ
ใช่ เราจะเอาไงกับมันดีครับคุณก้อง จะบึนบึนละ
เอ้ย ไอตัวนี้
ตัวอะไรไม่รู้ ไม่เคยเล่นเด็ก FA
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เราสามารถนั่งมา ไปอัดหน้าไปก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง
โอ้ มึงเจอพลังพระเจ้าไปดิ
ตูม
เออพลังพระเจ้าอ่ะ อ้าวยิ่งไม่เรียกมา
มันขุดไม่อยากกด Solemn Judgment เท่าไหร่
ตัวบาย
กดที life point มันหายหวบเลยไงไอ้เหี้ยอยู่ในการเป็นเอลลิสเฉยละ แต่เรา
วิ่งก็หายหายครึ่งหนึ่ง
หายครึ่งหนึ่งไงเหลือ700กว่าไอ้7,000กว่าถ้าเหลือ700ก็ไม่เล่นดีกว่า
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยก็ ตายดีกว่า
เอาละครับเขาจะเรียกแล้ว
เฮ้ยหมอนี้มันเรียกมา3,000 3,500โอ้โห
ไม่ถูกกับเราจะเอฟเฟกต์การนะ
น่าโง่จัดอะ
ไม่เตะบอลกันอีกแล้วถ้าไม่ใช่แข่งรถ
เรียกอาการมาก็สู้ยากเนี่ยมันตี3,500
ไอ้นี่ไม่ตายจากเทคนะ
แย่ป่ะ
เป็นละครั้งเป้าหมายอื่นทำรายการเป็นนั้นห้ามเลิศ เสกการชื่อ Metal Force Metal Force เป็นเด็กฟิวชั่นนะ
ครับผม
ไม่ค่อยเน้นอะไรครับเน้นแต่แรงแรงครับ แรงไป
แล้วเอฟเฟกต์อย่างอื่นหมดแล้วเหรอ
Metal Force ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ครับ
อ๋อมีแต่การโจมตี
ใช่ครับแต่ว่ามันจะเป็น monster Pendulum ปกติเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ามันจะเป็นแบบเซต Pendulum เป็นหลัก
อ๋อครับผม
เขาลำเรื่อยเลยเราไม่มีการ์ดกันด้วยเด็กนี้ไม่ใส่การ์ดกัน ถ้าไม่ผมดวงดีขนาดนี้ผมเริ่มก่อนหลายรอบนะ
ผมอยากเริ่มก่อนจัดอะ
ถ้าเริ่มก่อนนี่แบบเทวดาการอัดหน้า เอาแล้วนะ
โอ้ไม่ได้การไอ้นั่นดีเลย
เอาแล้ว
ไอ้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นผมมีการนี้อยู่
อ๋อ เอลลิสฝั่งข้ามไม่ตายจากเอฟเฟกต์การ์ดนะได้การชี้ตายก็ได้แล้ว
อ๋อ สวย
แต่ถ้าเกิดเราใบเทคการ์ดตัวเองแล้วครับทำลายทิ้งมันก็บวก1,000แล้วก็ต่อยเอลลิสตายได้
อ๋อ
เอาแล้ว
ก็ ครับผม
จะขัดไหมจะขัดหรือเปล่า
ขัดขัดขัด
กด จัดเมนต์มาเด็กคงจัดเมนต์กดกลับอ่ะ
ถ้าอย่าขัดนะเฮ้ยอย่าขัดนะเฮ้ย
มันคิดอะไรอยู่วะบนมือมันมีการ์ด2ใบ เอลลิสตัวหนึ่งมันน่าจะเจนได้แหละไม่นั้นมันไม่ค้างหรอก
มันบอกให้กูกดจัดเมนดีป่าวะ
อย่ากดอย่ากดมึงจะจัดเมนใส่การ์ดตัวเองทำไมวะ จัดเมนมันก็เสียของ
กู ก็ชอบอะแกทางการ์ดตัวเองอะ
เล่นเหมือนกันเลย ไม่ทันบอกว่าแกเสร็จฉันละไอ้เหี้ยโยนจัดเมนใส่การ์ดตัวเอง
หลังจากนั้นก็ กูมีเบบีด้วยเรียกมา น่ารักน่ารักนะ
เรียกออกมาน่ารักน่ารักก็ได้
เซตเซตนะ เอฟเฟกต์ดักกันนะทำลายไปไหนดีวะ
แล้วมัน ทำลายไม่ได้
อ๋อทำลายไม่ได้อะการหลังทำลายไม่ได้
ไอ้ยาการอันนั้นต้องยกเลิกเอา
อ๋อโอเค
แต่ว่าเอลลิสมันชี้เราชี้หน้ามันไม่ได้ชี้มันก็ไม่ตายมันไม่ถูกทำลายจากความสามารถ
ก็จบไปก่อนนะ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวรอดูก่อนไอ้มือคนนี้มันจะแบบ พิศวงพิศวาส เอาแล้ว
กู มีไอ้ จั่วไพ่ดักเนตอะ เก็บไว้เก็บ
ตอนรออัปเดตอะ
เออ Law of Darkness
ถ้าเกิดมันจะตีนะก็น่าจะตีเลสไอเบบี้ของเรา ตอนนี้เอลลิสตายก็ตามปกติแล้วเอ้า ดัมแมนเชีย มันชื่ออะไรวะ อาแมนซีฟาเตอร์อ่านไม่ออก แต่จำได้ว่าเด็กนี้เป็นเมตานะ
ใช้บอกว่าไอ้จัดเมนอะ
ยังไม่ต้องยิง
โอเค
จำไม่ได้เหมือนกันว่าเด็กนี้มันแก้ทางยังไงนะ
ฉีกการ์ดทิ้งไงฉีกการ์ดทิ้ง
เดี๋ยว อันนั้นนอกเกมแล้วอันนั้นนอกเกมแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดาการคิเล่นเล่นเลยไหมเล่นแม่งเลย
ดูก่อนนะแล้วมันเมฟเฟสแสดงการ์ดใบ5ใบบนสุด ถ้าในนั้นมีมอเตอร์พาวจูเนอร์เลเวล4น้อยกว่า
อันเชิญมิสเตอร์มอนเตอร์หนึ่งใบ
วันเดียวใจใครครับปล่อยไว้ก่อนก็ได้ปล่อยไว้ก่อน
วาง ว้าว อืมมันเหมือนแบบว่าแค่การ์ดนิดหน่อย
เราค่อยไปทุบตัวพีคจริงๆดีกว่า
เอ้ยมันมีฟิวชั่นด้วยมั้ย
ฟอสซิลฟิวชั่น ถ้ามันจะขินไงขินผ่า หน้าตาเป็นคนนะครับแต่ดูครับดูครับ
อ๋อ
ไอ้แค่นี้หินเผาหิน
โอ้โหการ2,200เลย หนาเตอะเลย
หนาเตอะเลยอะ เอฟเฟกต์คือถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญพิเศษจั่วหนึ่ง ปล่อยปล่อย
โอเค
เอาแล้วนะครับจังหวะนี้
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ
เราจะทำไงต่อเดี๋ยวครับคุณก้อง
ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นเราจะทำยังไงต่อเอ้ยเรียกอะไรวะ
โคเวล6
มังกรเขียว
อาดาแมนซีปาเตอร์ไลซิ่งเลฟไทเอฟเฟกต์แรกระหว่าง main phase เปิด top 5ถ้าในนั้นมีของหินผานั้นหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือวางไว้ใต้กองตามใจชอบสับพันเธอฝั่งข้ามถ้าลงเป็นสุสานเป็นการฝั่งข้ามในสุสานหนึ่งใบริมูฟ
แล้วอะไรนะ
คือเธอฝั่งข้ามถ้าเรามี
จัด
monster ธาตุลมในสุสานชี้การในสุสานของข้าม move ทิ้งได้
อือหือ
ยัง ของเราก็ไม่น่ามีอะไรมุด
เอ้ยดาการวะใช้ไปดู
ปล่อยไปก่อนมัน search หนึ่งใบขึ้นมืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไปทำไม
มันก็ดู
ต้องรอดูในสุสานตรงข้ามว่าจะมีธาตุลมหรือเปล่า เฮ้ยนี่บิลุ
ของเราเป็นธาตุมืดเดเวน
ใช่แล้ว
ฝั่งโน้นก็มีฝั่งโน้นก็มี ไอ้นี่ไง
ธาตุแสง มาแล้ว
ธาตุลมอีกตัวหนึ่ง
ถ้าเราควบคุมสามารถใช้พิเศษได้ ไอ้นี่ก็จะเปิดต่อ
เฮ้ยดักการอีกแล้วเว้ย
จะใช้ไปละนี่แล้วแต่เลย
ทำอะไรได้วะไอ้นี่มันทำอะไรวะ เปิดไพ่แล้วเหรอ
เปิด top 4ไอ้เปิด top 5เลือก monster ที่ไม่ใช่ junior พอหินผาอันเชิญเต็มไป
เหมือนเดิมนะ
ก็เหมือนตัวเมื่อกี้
อืมก็ปล่อยข้ามไป
ในฝั่งข้ามคงงงทำไมมึงปล่อยรัวๆเลยวะ มันจะ Fossil Fusion อัดหน้าเราเปล่าวะ โอ้ Lightning Strike แต่ใช้ไม่ได้
ชูตติ้งสตาร์
ตื้อตื้อตื้อ
เออเออเออ
ผ่านแล้ว ใบนี้เอฟเฟกต์คือเมื่อถูกทำลายใน Battle หรือ Effect Card search การ์ดติดชื่อ Fossil Fusion หรือการ์ดที่มีคำว่า Fossil Fusion ในเทคขึ้นมือได้หนึ่งใบ
ว้าว
ยกเว้นการ์ดใบนี้
อืม
ตอนจบ turn โอ้ฟิวชั่นเลยครับไอ Synchro
อืม จัดเมน
จันไม่อัดหน้าแล้วนะครับ
ใช้จัดเมนเลยเหรอใช่ไหม
ใช้จันไม่มันแล้วก็ได้
โอเค ซื้อมา5,500แตกพอดีมึงอะ
โคตรแรง ใครตื่นล่ะเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะเดี๋ยวเพิ่งทำอะไร
โอเค
ถ้าการไม่ได้สารเป็นเป้าหมายก็ synchro กับไอ้เจ้า deck ถ้าทำนำการ์ดนี้ไปวางไว้บน จะขัดเดี๋ยวนะมันจะเก็บ synchro เข้า deck อะ
ขัดน่าจะดี
แล้วแต่เลยแต่ขัด
โอเคสู้ขัดอะ
มันจะขัดหรือเปล่าขึ้นไปตรงนั้น โยนโซเลมใส่ก็เสีย1,500แต่ดากันไม่ตาย อ่านนานไปไหมนาย ใครอ่ะคุณถามว่าใครอ่านเขาใครอ่านไม่มี
ไม่มีไม่
ยังจะล้ำอีก ถ้าคุณตอบไปว่าไม่ครับไม่ครับแล้วเขาบอกว่าเผือก อ๋อเขาเขียนไม่ครับไม่ครับ เขาก็ถามถ้าเกิดเขาถามต่อว่าไม่อ่านไม่รู้เทค หาเลยหาเลย เอาแล้วมันเล่นอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเรียกหมู
ไอ้ดากันมาแน่เลย
หมู เราขาดไปแล้วด้วยประเด็นไอ้เหี้ยแม่งเอาฟิวชั่นขึ้นมือนะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ดากัน
อ๋อมันเอาอย่างอื่น ไอ้พวกนี้มันชอบฟิวชั่นเหลี่ยมเตินนะ
อืมฮึ ถ้าประเด็นคือพี่จะเล่นยังไงการมือพี่ก็เน่าเน่า
กูมีไอ้นี่ด้วยไอ้เรดไอเมทัลดากอน รอสังเวย
เอาท่า
โอ้
กำลังนึกอยู่เลยฝั่งตรงข้ามอ่ะไอเด็กวอซิลอะไรมันแรงสุด
แรง นี่ไง ตรงหน้ามึง
เหลี่ยมเตะอย่างน้อยก็ไม่มีในเกตเอฟเฟกต์ไปก่อน
เอื้อละกัน แต่
สลับเงินตีและป้องกัน เอลริชคุง
แล้วก็เรียกดากัน
เสกเป็น เสกตากันได้ที่ไหน
<laughs>
เสกไอ้นั่นอ่ะไอ้ตัวที่มันเบิดบอร์ดระเบิดบอร์ดได้
ไอ้ไลนิ่งอ่ะ
ไลนิ่งไลนิ่งเอาไลนิ่งมา
ไลนิ่ง โอเค ก็ฆ่าไอ้เหี้ยสามพันได้
ฆ่าได้หมดบอร์ดอ่ะ
ไม่มันต้องภายในป้องกันมันน้อยกว่าไหมอ่ะ
อ้าวเขาบอกว่าอ้าวพยายามตีการ์ดมันนี้2,800พลัง ไอ้เคียนนี่ไม่ป้องกันนี่หว่า
ใช่ใช่ ต้องป้องกันน้อย น้อยกว่า
กองไอ้นี่มันเล่นลิ้น
1,200ก็ได้แค่สองตัวใช่ไหมไอ้เหี้ยงูไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าไอ้นี่จะตายหรือเปล่าไอเอล
ไอ้เหี้ยงู เออ
ดูก่อนว่าเด็กนี้ใส่อะไรมาปะ ไม่ได้ใส่ดากันปะไว้อะไร
<laughs>
เอาไงครับจะขัดไหมครับจะขัดไหมครับ
หายไปนั่งโง่หายไปนั่งโง่
จะขัดไหมครับจะขัดไหมครับ
เอ้ย
ส่งครับบนมือบนสนามหนึ่งใบลงสุสาน
ว้าวฟิวชั่น
มันบอกว่าส่งอ๋อจะจบเฟสอ่ะ
แย่ว่ะ
ถ้าส่งการ์ดหนึ่งใบมันก็จบเฟสได้ซึ่ง เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ส่งแล้วครับนึกว่ามึงจะส่งเอลลิสลงสุสาน
<laughs>
แล้วเราจะทำไงดีต่อ กรรม
การเน่าเนี่ย
ใช่เน่ามากอะ อย่างน้อยก็คือได้แมวมาเนี่ยชนะได้ ทำไมไม่เอาเวทลงไปคือถ้าเกิดเอาเวทลงไปไม่สับกับข้อเด็กเราจั่วการฟรีหนึ่งใบ
ลง แย่ว่ะ ไอ้พวกนี้มันเรียบว่ะ
เดี่ยมเตอะแต่เราอะตอนนี้ตายแล้ว ลืม ฝั่งนั้นลืมอะแต่ฝั่งเนี้ยไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวว่ะ เอาแล้วตกใจว่าจะกลายเป็นงูแล้วแสบไร้2,000เรียกดากันมายิง
อืม <laughs> น่ากลัวจัดอะ
น่ากลัวสุดๆเอ้ยมันเล่นอาร์ซอโหมดเอา เอลลิส
ไปแล้วไอเอลลิสนะ
เราก็เรียกเอลลิสลงมาตามฮะ
มาโง่จัดอ่ะ
เราอะ
อุ้ย
ไอแมวนี่แล้ว
สาวน้อง ไอแมวมันจะเรียกตัวปัญญาอ่อนมา
โอ้เอฟเฟกต์เมื่อ battle กับ monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษพลังโจมตีของ monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษนั้นจะเพิ่มในการนี้
วาด
พูดง่ายๆคือมันก็จะเพิ่มพลังฟรี 2,800 แล้วก็เข้า life เรา 3,000
เออ
อีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือเมื่อ monster ฝั่งตรงข้ามที่อัญเชิญแบบพิเศษโจมตีมาต้องตีมา
โคตรดี
เอฟเฟกต์สุดท้ายเมื่อออกจากสนามชี้การ์ดหนึ่งใบกลับขึ้นมือใช่ป่ะเอากลับเท้าเด็ก โคตร โอ้มีเพลูดับ เราก็จะรอคอยกันต่อไปนะ
เอกนานไหม
อีกนานไหม รอเธออยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เราดีวะ อ๋อเขาพอเข้าใจอยู่ว่าทำไมมันเอาไว้ไปหลังมาไอ้ ไลฟ์เบลเดอะซัมมอนเนอร์ มันชี้มอนหนึ่งใบบวกเวล แล้วก็ไอ้พวก FA เนี่ยไอ้พวกรถเนี่ยมันจะบวกพลัง ตามเวล เอื้อ ตาจอด ลืมอ่านมันบอกให้ใช้ตอน battle
No
555ขอบคุณครับที่เล่นกับเราตาแรกมาก็แพ้เลย
อะไรกันตัวอะไรกันตัว
เปิดได้ดีไงเปิดได้ดี
อู้
โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่านะ
เริ่มแล้วนะครับผม
ได้ละ ตอนนี้ได้กลโกงว่ะ
ไอ้เขาวก่อนเนี่ยมันออกกระดาษเอ้ยไม่มันออกค้อนใช่ไหมคราวเนี้ยมันต้องออกกระดาษแน่ๆเพราะงั้นเดี๋ยวผมต้องขึ้นไกลก่อนเลย
นี่กันไกลไปเลย มันรู้ทัน
เอ้ย อู้รู้ทันไหมเนี่ยมันจะออกกรรไกรเหมือนเดิมงั้นผมจะออกค้อน
เฮ้ยรู้ทันอยู่แล้วครับต่อไปมันต้องออกกันไกล ออกค้อนไปเลย
มันต่อไป มันออกกรรไกรมาแล้วค้อนมาแล้วต่อไปมันต้องออกกระดาษงั้นผมจะออกกรรไกรอีกรอบนึง
มันต้องออกกันไกลอีกรอบนั่นไง
อันนี้งั้นต่อไป
มันรู้ทันแล้วต่อไปมันต้องเป็นกระดาษ
มันจะออกค้อนใช่ไหมแล้วผมจะออกกระดาษงั้นผมจะออกกรรไกรเหมือนเดิม
นี่
โอ้โหโอ้โหแย่ว่ะ
ไอ้น้องนี่มั่ว
นี่ นี่อุตส่าห์รู้เนี่ยว่าเขาออกค้อนแต่ไปออกกรรไกร
รู้สารรู้แต่อ้าวทำไมพี่ได้เริ่มก่อนอ่ะน้อง
เอาแย่ว่ะ
อ๋อ ยังน้องเริ่มคนสองไงมันก็ขึ้นมือพี่ก่อน พี่ก็งงเลยทำไมตามพี่วะ
อ๋อ โอ้แย่ว่ะโอ้ยเฮ้ยตอนแรกจั่วห้าใบมาไม่มีอะไรใช้ได้นะแต่พอจั่วใบที่หกมาใช้อะไรได้ปะนี
น้อง เฮ้ยของดีมันกดอยู่โอ้โยนยูมิโกะใส่
่ ไอ้เหี้ยมันเกิดยังมีโกใส่ร้องไห้ไอ้เหี้ยมีใบเดียวทั้งเด็กไอ้สัส
ลองได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ขัด
โอ้โหไหลลื่นโอ้โห
ไหลลื่นชี้หน้าไปเลย
มี มีเลดไอสปิริตใบขวาแล้วก็เลดไอเบิร์นใบกลาง
ดากันตายยิงไล่ฝั่งข้าม3,000ฟรีเลยนะ
ทำลายเล่นเลยไหมดากันเอฟเฟก
ทำลายเลยทำลายเลย
เออมาเล่นไป
แตกไปเนาะเราจะดูเรื่องของเด็กแหละเฮ้ย
อืม
เด็กดูเซกันเหรอ
นี่เล็กพระเอกนะ
ไอ้นิวจะมาหาตัวมอนว่าเอก
จบ เออว่าลืมเรียกมันมาเสริมทัพ ช่างมันเก็บไว้
ไม่เป็นไร เพราะดากันถ้าไม่โดน
ใช่
ใครจูกินก็รอด
เก็บ ใช่เก็บบนมือไว้
เก็บมือไว้เก็บมือไว้กระสุน
เก็บเอาไว้ก่อนเข้ามาลากก่อน
คำว่าถากรนะอะไรอันนี้ออกอากาศได้เหรอครับ
เฮ้ยอยู่ ออกได้ออกได้
ออกได้
เป็นครูสุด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 ของเราอะ
สุดที่เซิร์ฟ
อืม สุดในรุ่น
เขาคิดใหญ่เลยเขาคิดใหญ่ครับเจอดากันที่
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้คิดเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะยอมแพ้ดีหรือเปล่าเฮ้ยเท่เกิน
เอเก ตอนนี้เขากำลังคำนวณอยู่ คือเขาคำนวณแล้วว่าดากันมันจะทำให้เอฟเฟกต์การ์ดเขาไร้ผลได้เขาเลยแบบยืนคิดไปก่อน
อืมใช่เขาจะยืนคิดจนหมด5 นาที
ใช่ใช่ตอนนี้หมดแล้ว1 นาที
ใช่
เราจะรอเขาต่อไป
10 ปีผ่านไป
เออยังครับยังครับมี7 วิครับ
อ๋อครับผม
นี่เรามีฉายาในวงการเหรอครับเนี่ย
แบ็คแจ็คจอมนับเลข
เอออะไรวะใช่เหรอ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม10 ปีผ่านไป
เฮ้ย
เฮ้ย ขาดดีป่าวะ
ถ้าเกิดฝั่งตรงข้าม
เออเทิร์นเทิร์นอ๋อเนี่ย
ถ้าฝั่งตรงข้ามเพิ่มการ์ดจาก deck ขึ้นมืออัญเชิญโทเค็น
เอ อ
ในช่องที่ว่างทั้งหมด
อันเชิญ โห ขาดเถอะ
ขัดแล้วก็ได้
เออกูใช้ดักการขัดเลย ทิ้งไข่อะไรแบ็คสโตนทำอะไรแล้ววะ
แล้วสโตนแซกตัวเองเพื่อเรียกการ์ดติดชื่อเรดอาร์ที่เวลต่ำกว่า7ยังไงเรียกได้
งั้นทิ้งใบนี้ไปแล้วกัน ไข่น่าจะมีประโยชน์
ไข่น่าจะมีประโยชน์
ใช่
อันนี้ก็ดีนะถ้าเกิดสมมติไอ้ monster level ต่ำกว่า7ที่ติดชื่อเรดอาร์ตายก็ชุบไอ้นี่ออกมาไอ้ ลีโตเนี่ย
ก็คือต้องให้มันอยู่ในสุสานเนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยถือว่าดีอยู่เฮ้ยสปิริต
โนฟลาวเวอร์
ไม่เอาแล้วกันสปิริตเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เรียกอาการนี่แหละไอ้สปิริตอะ
อืม
เวลามันตายอะ
ใช่แล้วแต่เมื่อก่อนเรียกไม่ได้นะเพราะมันไม่ติด เมื่อก่อนมันชื่อดากันแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ original แล้ว Red Eye Dark Dragoon แต่ก็ติดปากคำว่าดากันอยู่ดี
อือฮึ
เรียกมันตั้งนานแล้วว่าคำนี้ เอาละครับเขาจะเอาดอกบัวมาตบคุณละ
ใช่ หน้านี้ดอกโบอย่างนั้นเหรอ
Snow Flower
มีเด็กอยู่บนนั้นด้วยนะ เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ดอกบัวนะดูดีมันเหมือนเป็นดอกอย่างอื่นมากกว่า
เอาเหรอดอกหิมะแล้วกันนะ
เออ ดอกสีขาวอ่ะ
ดอกขาวๆเก๊กฮวย
เอออาจจะเก๊กขวดด้วยไม่รู้เหมือนกัน
คุณไม่รู้จักเก๊กฮวยขาวเหรอ
เออเก๊กฮวยขาวอยู่ในเพียวลิอะไรสักอย่างนะ
สปอนเซอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผม
เอาละครับเขาเลิกเรียนแล้วครับเริ่มเลิกเรียนแล้ว
ป้องกันอย่างเยอะ
พลังโจมตีอย่างน้อยดากันยิงไปก็เข้า 2,000 เองนะเนี่ย
อืม
แต่ก็ประมาทไม่ได้
เราทำลายเอา <laughs> ไม่ตี
ไม่ตีไม่ตีเราทำลายเอา แล้วเริ่มลำแล้วเริ่มลำแล้วเล็งเป้าพืชหนึ่งใบเลเวลของ
เอ้ย
monster ทั้งหมดจะกลายเป็นเลเวลนั้นจะกลายเป็นแปดเอ้ยมันเล่นเอ็กซีแน่เลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยเราขาดเดี๋ยววะสปิริต
เราขาดไปแล้ว
เออวะ
เราลืมได้ยังไงเนี่ย
สปิริตไงสปิริตขัดไม่ได้เหรอ
สปิริตไม่อะไรขัดเอาไปชุบไม่ใช่ลืมว่า
ไม่ไม่ไม่
เที่ยวไปชุบไอ้นี่ไงดากันไง
สวยสวยสวย
โยนฮาปี้มาก็ใช้ โอเคครับจังหวะนี้ฝั่งข้ามนี่ตรึงนะตรึงเลย
ฝั่งนู้นเล่นนานนะ
เล่นนานนะเล่นนานนะ
เล่น เล่นเล่น3 นาทีแล้วจะ3 นาทีแล้ว
3 นาทีละ อีก7 วิ ตอนนี้ครับก็รอดูเขาไปว่าเขาจะทำอย่างไรนะมันน่าจะเรียก XC เวล8แต่มันคงยังไม่รู้ว่าตัวเวล8ไหนตบดักกันตาย ตบตายก็เสียไลฟ์คนละ3,000เอาเด็ก
เออ
มาแล้ว
มาแล้ววะเฮ้ย
อ้าวไอตัวนี้ เคยเล่นอยู่ใน deck ไซแวนนะก็คือดักประกาศชื่อการ์ดลงสุดถ้าใช่ก็ขึ้นมือถ้าเกิดไม่ใช่ก็ปล่อยลงสุสาน
อืม
เอฟเฟกต์มีอย่างหนึ่งคือถ้าการ์ดลงสุสานจะเอฟเฟกต์การ์ดเลือกการ์ดบนสนามตรงข้ามหนึ่งใบวางไว้บนสุด deck แบบ ชี้ได้ใบเดียวดากันชี้ไม่ได้
อืม
ชี้ได้สองใบไม่ใช่ใบเดียวโอ้ไอ้นี่มันหัวหมอว่ะ ชี้ถูกใบด้วย
ที่มีอยู่มันก็ดีๆอยู่
หัวหมอสุดๆว่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ลำบ้างเดี๋ยวเจอการไล่ลำของปีศาจ
มันลำไปเกือบ3 นาทีครึ่งเนี่ย
พี่ชี้ก่อนเลยแล้วกัน
ซื้อของ
จะขัดอะไรไหมครับนี่สองใบแล้วนะ คิดนานจังครับ
เสียดอก
ให้ตัวเดิมเลยนะ
ใช่ตัวเดิม
ตัวเดิมตัวเดิม
ยามิลูนี่ยามิลูเนเอะสักอย่าง
อย่าไม่รู้เนะ
อืม
เอาละครับคิดนานครับ เล่นเด็กพืชด้วยสโน
ขอนั่ง นั่งโดบยังไงเป็นเด็กคืนนะนั่งนั่งซึม
อ๋อ เขากำลังโดบอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหม
สัมผัส เราสัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง
โดบยาแล้วนะ
มันคือแป้ง
อ๋อมันคือแป้งอะไรครับเนี่ย สั่งใบพืชหนึ่งใบ
เอ้ย
อัญเชิญพืชโดยป้องกันอ่ะปล่อยไปแล้วกัน
นึกว่า นึกว่าสังเวยพักเลน
คือ เราจะขัดไอ้ของแบบนี้มันก็แรงไม่ใช่เรื่องนะ
อืม
รายการก็ยังยืนเอ๋ออยู่
ฝั่งนู้นก็ยังลำอยู่นะขนาดคนละเทิร์นนั่นเนี่ยไม่ใช่เทิร์นเหมือน
ก็ยังโดนยิงอยู่
เออ
ลด damage อะลด100เลยนะเว้ย damage นะ
<laughs>
เอาให้มันนวลนี้หน่อย
เฮ้ยบูเท่า
กูเดาตับ จะใช้อะไรฮะ
ซัมมอนเนอร์ ซัมมอนเนอร์มังอะเฟี้ยวจัด
เอาแล้วเอาแล้วไอ้นี่งงไอ้นี่งง
มองจ้าเจอซัมมอนเนอร์มังไปเลย
เจอหลวงพี่แจ๊ค
หลวงพี่แจ๊สนี่ <laughs> ยาวเหมือนกันนะเป็นหลวงพี่แต่ผมยังยาวอ่ะ
ศึกแล้วศึกแล้ว
อ๋อสึกแล้วเนี่ย
ตอนนี้คิดยังนะ แค่เปลี่ยนไปแนวนอนนี่คิดขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> คิดอยู่ว่าจะหันไปทางซ้ายหรือไปทางขวาก่อนเดี๋ยว
อ๋อ เรียกแมวเหมียว
ไอ้แมวนั่นเหรอ
แต่เอฟเฟกต์แมว เอาไงต่อครับเอาไงต่อ
ถอดหมวกมาแล้วโล่น
วันเริ่ม
แมว เออ นี่
นี
เรียกกิม่ เฮ้ย เฮ้ยมันราชาสัตว์สรรพสัตว์ปะเนี่ย
วันนั้นแมวกับเรากันนะ
เออราชาสรรพสัตว์ สิงโตในเรื่องเลยเนี่ย
นี่ ได้ข่าวว่าโดนหมัดอันแสน
เออ
เบาหวิว
โดนหมัดต่อเนื่องเรือและปลาเทจัดอะ
หมายถึงเจ้าหนี้แหละ
อืม กินของแอปเสียบเลยอะ
เสียงเหมือนหุ่นยนต์มาจริงแบบ
อืม
หน้าโคตรเข้มเลยตอนนั้นแบบตอนที่แบบนายมาจากการราชาสรรพสัตว์ได้หรอกหน้าเข้มอยู่พอโชว์ตาดูหน้าเข้มแป๊บเดียวขอโทษครับขอโทษครับ
อืม ขอโทษผมแอปเสียงครับขอโทษครับผม
ขอโทษครับผมเอาละครับฝั่งตรงข้ามเป็นคนที่คิดนานนะขนาดเทิร์นเรานะใช้เวลาไป100 กว่าวิละ
เราใช้ไม่ถึง30วิแต่เขาใช้ไปเกือบ2 นาทีแล้วครับ
เฮ้ยเล่นผิด ไม่เป็นไร
สวย เลดไอง่วง งูแต่กันสองตัววะเนี่ย
แน่นอนดิ
เฮ้ยทำไมเด้จังวะ
เท่เลยคุมเกมแล้ว
ไอ้บ้านหนูงงเลยเออตอนนี้มันไปเรียกดักกันสองตัว
มา มา เออรู้แล้วอะไรน่ากลัวตอนนี้ ลาวาโกเลม
อืม
ขายหมดบอร์ดเลยแล้วกล้องลาวาโกเลมมาทีเลย
ใช่
งงดึงงง
งงไม่ดิ
พี่ขับได้สองรอบตอนนั้น
ขอแค่มีการ์ดบนมืออะเซฟการ์ดบนมือครับผมอย่างน้อย
แล้ว เอฟเฟเพิ่มการร่วมมือหน่อยครับเพิ่มการร่วมมือหน่อย
เออเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยหน่อย
หยิบ X Saber มาแต่ไม่เล่น X Saber คืออะไรวะ อะไรครับเนี่ยอ่านเทคก่อน เอฟเฟกก็คือในระหว่าง end phase เรา end phase ผมอะครับเนี่ย
อืม
สั่งใช้เอฟเฟกคอมาปล่อยปะ ปล่อยปะ
ปล่อยปล่อยวะปล่อยวะ
มันเกินเปลืองการ์ดร่วมมือเปล่าๆปล่อยเด็กปะ
ปล่อยเด็กวะ ปล่อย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 
ยัง
อ๋อ
โอเคครับตอนนี้เขาจะทำอย่างไรฮะ ดาการยืนหล่อเท่สองใบ
หล่อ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 เท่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 
คนนี้น่าจะเล่น deck synchro
ใช่
พญาอีแรงกินไก่
เรียกจุนน่าจะเต็มเลย
จูเนอร์ระโบเขาก็จะขึ้นมาจากหลุม
เดี๋ยวดิมันเป็นดอกเอ็กฮวยแน่เลยดูดิ
เด็กมวยถ้วยใหญ่ใหญ่
ใส่ทั้งไข่ทั้งนมไม่นั่นโรตีเปล่าวะ
เออนั่นเด็ก พี่จะไม่ให้น้องทำอะไรทั้งสิ้นนะเพราะพี่มีดากัน
เออมึงเจอไฟ ตีเหลือ
ต่อให้มันเป็นเอฟเฟกต์โง่ๆนะแต่เราจะขัด
ใช่เพราะว่ากูต้องการเพิ่มพลังเฮ้ยมีสปิริตหรือเปล่า
หมอกก็เมื่อกี้ตามนั้นมันเอาใส่บนสุดเทิร์นไอเด็กนายไง
อ๋อ
มันเล่นลิ้น
เอาไว้ละเอาดาวกันตีแม่งเลยหรือว่า
ดูดิในเกมได้กี่รอบดาการสองใบโซเลอีกใบหนึ่ง
เฮ้ย ก็งั้นเราก็จบเกมได้เลยนะเฟ
ใส่แล้ว
เอากด
อย่าขยับ
เราจะกด Active ไปกด to defense จบเลย
กดทูดิชั่นจาก 4,000 เกี่ยว 2,500
ไอ้เป็นฟ้าตัวนั้น
มันหลอกด้วยมอเตอร์มันยังตีศูนย์งั้นเหรอ
แก แต่หลอกไม่หลอกว่ามันเหลือใบเดียวแล้วเจ๊
เอาไปหนึ่ง เอาละผม
ไปเลย
โดนโอบแล้ว
ฉันใช้นี่ตี
เชื่อว่าแกไม่มีการกันหรอกต่อให้มีการกันก็โยนขัดได้ถึง3 ครั้งน่ะ
แล้ว
เอาแล้วคิดหนักคิดหนัก
ขึ้น
นั่นไงตามคาดแต่เราไม่ได้เกตถึง3 ครั้งเลยนะ ว่าเราต้องเป็น Battle Fader ตีเด็กภาคไปดีไง
อ๋อ
เออ
โดน เข้าไปดี5,000
ไม่ แล้วปิดด้วยงู
แล้วก็ตีงู
ฉกมันเอื้อ สอบซึ่งในสุดเราก็ชนะใช่ไหมเรากล้อง
ใช่แล้วเราก็ชนะแล้วพญาอีแลนกินไก่ก็ได้พ่ายแพ้ไปนะครับผม
ครับผมอยากให้อีกเหมือนเดิมว่าคอมเมนต์นะคอมเมนต์
ใช่ครับผมคอมเมนต์เยอะๆอยากอ่าน
ครับ อยากอ่านคอมเมนต์
ใช่ใช่อยากอ่านคอมเมนต์ดิจะไปอ่าน
อ๋อ โอเคครับก็อยากให้อัดแท็กอีกหรือว่าอัดเดียวอีกก็คอมเมนต์มาได้นะอยากให้
เออ
แบบอยากเปลี่ยน
อยากเดี่ยวมา
deck อะไรพวกนี้ก็ว่ามา อยากเดี่ยวกับแบ็คแจ็คเขาบอกมา
อยากเดี่ยวกับแบ็คแจ็คเหรอเจอเลย
แบ็คแจ็คคนนั้นแหละ
แบ็คแจ็คไอ้แบ็คแจ็คคนนั้นอะก๊อปเทป
<laughs> คนนั้นคนนั้น
แยกเลย
โอเคครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ